มาวันนี้จะพามาชมนะครับรถตู้เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลล้วนนะและที่สำคัญนะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะฮะคันนี้นะครับเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดต่อเนื่องไม่มีขาดแน่นอนเนาะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานราชการนะครับได้ล้อแม็กอลลอยมาเรียบร้อยนะสภาพภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับ มิกกี้เมาส์นะไม่มีหัวหมอนพร้อมพนักเท้าแขนทุกที่นั่งนะครับได้ม่านมารอบคันนะชุดลำโพงมาอีกสี่ตัวจอกลาง entertain มาเต็มนะ ด้านหน้ามีจอ Android มาพร้อมกล้องถอยหลังอีกนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลอย่างที่แจ้งไปสนนราคาเปิดให้เพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจหาอยู่นะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดในคลิปเต็มครับผม สวัสดีครับพบกับผมดิ่งเพชรยนต์เช่นเคยนะครับวันนี้มีรถตู้นะครับมาแนะนำอีกหนึ่งคันสวยงามแน่นอนแล้วก็เป็นรถหน่วยงานราชการนะครับเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ได้มานะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สติกเกอร์ยังอยู่น่าจะรู้นะว่ามาจากหน่วยงานไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมสภาพตัวรถกันเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับใครหาอยู่พลาดไม่ได้กับคลิปนี้นะครับก่อนไปชมคลิปเต็มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นิดนึงนะครับอ่ะมาชมสภาพตัวรถพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากด้านหน้าเนาะนะครับก็จะเป็น ตั้งแต่โคมไฟหน้าเลยนะได้แท้เดิมนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆนะฮะ โคมไฟหน้านะนี่มาทางด้านนี้เลยนะโคมไฟหน้านะครับแท้เดิมนะยี่ห้อโคอิโตะยังอยู่นะครับนี่สวยๆใสๆนะไม่มีกรอบไม่เหลืองไม่แตกไม่ร้าวนะครับร่องรอยสะเก็ดหินเนี่ยก็แทบไม่มีเลยนะลูกค้านะ มาไล่เรียงต่อมานะครับเราจะดูที่กันน็อตแก้มนะนี่ น็อตไม่มีขยับนะน็อตแท้เดิมนะครับนี่ฮะน็อตฝากระโปรงนะแท้เดิมซีลออนนะนี่ฮะ จิกเข้านิ่มๆนะฮะแท้เดิม นี่ฮะปั๊มนูนโตโยต้าอยู่ครบนะนี่ช่องรูโฟมรูโฟมเนี่ยสวยๆใสๆกลมๆนะครับเช่นเดิมนะครับสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบนะ อ่ะสายขวานะครับพาชมทุกซอกทุกมุมรถเข้าใหม่นะลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะผมพามารีวิวให้ดูนะครับว่ารถเข้าใหม่เนี่ยสภาพเป็นไงนะครับนี่ฮะโลโก้โคอิโตะนะครับซ้ายขวาได้ ได้ part เดิมของเดิมรอบคันแน่นอนนะกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นใหญ่ๆคาดยาวอย่างนี้เลยนะครับอ่ะหม้อลมเบรกแท้เดิมนะนี่ฮะมาร์ค คิว ซี แต้มสีเดิมอยู่ครบนะครับนะไม่มีร่องรอย ขยับดัดแปลงนะครับ น็อตแท้เดิมสายไฟท่อยางต่างๆไม่มีร่องรอยของหนูกัดแทะนะครับ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะอ่ะมาชมกันต่อนะส่วนอื่นนี่ฮะโครงสร้าง โครงสร้างนี่สติ๊กเกอร์มกนะนี่ นะอยู่ดีอยู่ครบนะครับได้แท้เดิมไม่มีชนด้านหน้ามาแน่นอนนะและอย่างที่แจ้งไปนะ เป็นสติกเกอร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวลอกออกแล้วก็เก็บงานให้นะครับนะน่าจะรู้อยู่เนาะว่ามาจากหน่วยงานไหนนะนะครับ อ่ะมีนี่ก็ประมาณอย่างนี้แค่แค่ร่องรอยขีดฟันนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับแต่ว่าไม่รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะก็จะมีประมาณแค่อย่างนี้เนาะคันนี้นะได้ได้ล้อเปลี่ยนลงล้อแม็กมาด้วยนะลูกค้าของเดิมสเปคเดิมโรงงานเขาจะเป็นล้อกระทะนะขอบขนาดสิบห้านะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยลงล้อแม็กอัลลอยมาแล้วนะได้เป็นขอบสิบหกนะครับซีรีส์ยางปัจจุบันก็คือสองหนึ่งห้าทับหกห้าขอบสิบหกนะครับ ยางยังเหลือลึกๆอย่างนี้นะเพราะว่ายางเป็นปลายปียี่สิบสามนะรถเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับใช้งานอีกยาวๆเลยนะช่วงล่างอาจจะยังไม่ได้ให้ดูเนาะลูกค้าเพราะว่ารถเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ ฝุ่นเดิมทุกอย่างเลยนะเข้าสดๆร้อนๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมโครงสร้างส่วนอื่นนะลูกค้าผมรับประกันได้เลยว่าได้แท้เดิมแน่นอนนะครับอ่ะน็อตฝาประตูนะ นี่ครับไม่มีขยับนะ นะน็อตแท้เดิมประตูไม่ตกไม่หล่นนะครับ ชายประตูไม่ผุนะครับ นี่ฮะสภาพเบาะเดี๋ยว ขัดสปาให้นะครับ แผงประตู ร่องรอยขีดข่วนไม่มีนะครับได้ผ้าม่านมารอบคันนะ ได้ม่านมารอบคันนะครับนี่สภาพคอนโซลนะฮะยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดนะแค่นั้นเองนะครับแต่เดี๋ยวล้างออกมาในสวยกริบแน่นอนนะครับอย่างที่แจ้งไปลูกค้าน่าจะทราบนะเป็นรถของหน่วยงานราชการเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ประจำต่อเนื่องนะครับไม่มีขาดแน่นอนนะอามองจากด้านข้างนะครับบานสไลด์นะเหลี่ยมคมสันสีตัวรถเนี่ยเดิมๆเลยนะ สีเนี่ยบางเดิมรอบคันนะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ล้างสปาขัดเคลือบแค่นั้นเองนะครับอ่ะส่วนต่อไปที่เราจะเช็คนะครับก็จะเป็น ร่องรอยเม็ดอาร์คในใต้รางน้ำฝนนะครับเนี่ยจะต้องมีตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะฮะลูกค้านะจะเรียงยาวเป็นแถวไปเลยนะ อีกจุดหนึ่งสังเกตนะครับก็จะเป็น ตัวโลโก้ของกระจกนะครับต้องเป็นโลโก้โตโยต้าทุกบานนะครับนี่แสดงว่ารถบางทีอ่ะอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชนแต่ว่ารถลงข้างทางใช่ไหมพอลงข้างทางเนี่ยกระจกแตกต้องเปลี่ยนแล้วเขาจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นของแท้บันแพงนะก็จะเปลี่ยนเป็นของซัพพลายเออร์เจ้าอื่นนะครับตัวรางน้ำฝนก็จะคดจะงอเวลาเคาะทำใหม่นะครับ ร่องรอยเม็ด spot เม็ดอาร์คเนี่ย มันจะเลือนจะจางมันจะไม่คมนะบางทีหายไปเลยนะครับเพราะว่าเวลาเขาเคาะเนาะเหล็กกระทบเหล็กนะครับอ่ะ เปิดดูสภาพภายในโอ้โหเลื่อนบานสไลด์นิ่มๆนะไม่มีโดนชนโดนแปะมาแน่นอนสภาพภายในนะครับก็จัดเรียงเบาะเป็นแบบ สามแถวนะแถวสุดท้ายเป็นสี่ที่นั่งนะฮะนะแถวสุดท้ายเนี่ยเป็นสี่ที่นั่งนะนะครับแล้วก็แถวกลางเนี่ยเป็นสามที่นั่งนะครับส่วนคู่หน้าก็จะเป็นสองที่นั่งนะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะไม่มีหัวหมอนแต่มีพนักรองคอให้นะครับแล้วก็มีพนักเท้าแขนให้ทุกที่นั่งนะยังไม่พอนะด้านหลังเบาะเนี่ยเขาจะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะนี่นะครับคันนี้นะนี่ฮะ หุ้มมาให้ใหม่นะลูกค้านะพร้อมกับชุดลำโพงนะครับสี่ สี่ตัวนะคู่หน้าอีกสองเนาะแล้วก็มีจอกลางเพื่อ entertain นะครับ จอหน้าก็จะเป็น Android นะลูกค้าระหว่างเเดินทางนะจะดูหนังฟังเพลงหรือแม้กระทั่งจอยคาราโอเกะก็ได้นะครับตัวช่องแอร์เนี่ยออกทุกช่องเย็นทุกจุดนะผมเช็คให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรื่องความเย็นผมเช็คตรวจสอบให้อีกรอบหนึ่งไม่ต้องเป็นห่วงนะครับดูสปาให้อย่างดีเลยนะแต่นี่อย่างที่ให้ลูกค้าดูนะรถจะเข้าใหม่ยังไม่ได้สปาดูฝ้าสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับอย่างอย่างที่ลูกค้าเห็นนะเป็นสติกเกอร์หน่วยงานนะเขาก็ดูแลรักษาค่อนข้างดีนะเพียงแต่ว่า รถอาจจะไปจอดก่อนที่จะมาที่เพชรยนต์เราอาจจะไปจอดแล้วก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะนะนี่จะมีที่วางแก้วน้ำนี่เป็นไงตัวนี้ล็อกด้วยนะ บางทีตัวขนาดแก้วไม่เท่าเนาะนะก็สามารถกดล็อกได้นะครับนี่จะวางขนมนมเนยได้นะนะครับเบาะนะเป็นเบาะหนังเอ่อ ฟูฟูตึงๆนะครับฟูฟูตึงๆเลยเพียงแต่เอ่อไม่มีปีกไม่มีแตกนะลูกค้านี่ดูดินะ คันนี้ นะนอกจากเบาะมาแล้วมินิบาร์นี่ฮะมีให้ด้วยนะมีที่วางแก้วน้ำนะ แล้วก็ตัวพื้นนะเขาปูลายมาให้ใหม่นะครับนี่นะพื้นก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดเห็นไหมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นปกติถ้ารถทั่วไปเนี่ยดูแลรักษาไม่ดีเนี่ยแค่พื้นเนี่ย ก็มีร่องรอยฉีกขาดแล้วเพราะว่าอาจจะวางของหนักหรือว่าอาจจะใช้ไม่ได้ไม่ได้รักษานะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับจะพามาชมตัวโครงสร้างนะนี่นะครับจะเป็นร่องรอยเม็ดอาร์คเนาะนี่ฮะสติกเกอร์กันรอยจะเป็นสติกเกอร์ใสนะนะครับ นะครับไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าตัวโครงสร้างเนาะถ้าเป็นสีเดียวกันนี่สันนิษฐานได้เลยว่าเอ่อสาดสีมานะสาดสีมาก็ต้องสันนิษฐานต่อไปว่ามันทำไมถึงก็ไม่ทำสีใช่ไหมฮะ ก็อาจจะโดนชนโดนแปะมานะนี่สติกเกอร์กันรอยอีกแล้วสติกเกอร์ใส นะครับเม็ดอาร์คนะคมๆแบบนี้นะครับนี่ฮะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการไขการงัดการเงี้ยนะไล่เรียงขึ้นไปนะครับสติกเกอร์กันหนีบมือแท้เดิมนะครับ นะไล่เรียงขึ้นไปอีกนี่มีอีกแล้วนะสติกเกอร์กันรอยนะครับ เนี่ยฮะใต้รางน้ำฝนนะจะมีร่องรอยเม็ดอาร์คนะร่องรอยเม็ดสปอตเนี่ยเรียงเป็นแถวอย่างนี้เลยนะลูกค้านะครับอ่ะนี่ฮะแม้กระทั่งตัวเสาบานสไลด์เห็นไหม <coughs> นี่มีมานะครับ เรียงครบๆนะน็อตไม่มีขยับเนาะ อันนี้ลืมให้ดูนี่เห็นเห็นลำโพงชุดคู่หน้าไหม นี่ลำโพงชุดคู่หน้านี่จอย entertain ไปไง นี่ฮะดูหนังฟังเพลงนะชุดเครื่องคมเครื่องเสียงได้เลยนะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับบานสไลด์สไลด์ให้ดูเบาๆแน่นๆหนึบ ไม่มีตกไม่มีหล่นนะ รถไม่เคยโดนชนโดนแปะนะรางตรงนะครับตัวด้านข้างอย่างที่แจ้งไปนะดูกระจกนะดูใต้รางน้ำฝนนะส่วนตัวตัวถังตัวโครงสร้าง body เนี่ย เช็คสีนะเสียงต้องดังกังวานใสสวยใสๆแบบนี้นะครับจะไม่ดังตึกๆนะ นะครับอ่ะด้านท้ายนะดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับด้านท้ายจุดที่จะโดนนะก็จะมีตัวหัวเน่งนะส่วนมากกันนะครับ ที่จะโดนเพราะว่าเป็นเวลาเข้าตึกเข้าใต้อาคารอาคารอะไรเงี้ยนะครับถ้าคนขับไม่ได้ระมัดระวังพอควรก็จะโดนคูดกันตรงนี้บ่อยๆนะครับไฟเบรกตรงที่สามนะครับนี่อยู่สูงเลยนะระดับสายตามองเห็นชัดเจนนะมีปัดน้ำฝนหลังฉีดฉีดน้ำฝนนะ กระจกแท้เดิมนะพร้อมไล่ฝ้านะครับ มีมาให้นะโคมไฟท้ายนะ มีร่องรอยเนี่ยฮะอันนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ฮะ นี่ ให้ดูชัดๆเลยคือคือรถมันมันมันก็ต้องมีโดนบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ทำให้ โครงสร้างเสียหาย body เสียหายเลยนะครับเนี่ยก็เป็นรอยบุบเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะนี่ฮะคันนี้ได้พิเศษมา กล้องนะครับกล้องถอยสเปคเดิมเขาจะไม่มีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือว่าเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะแต่คันนี้ติดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นรถปีสิบเก้านะเลขไมล์แค่แสนสองนะครับ อ่ะ นี่ฝาท้ายนะครับเปิดมาด้านท้ายนะ เบาะแถวสุดท้ายแถวนี่นะสีที่นั่งเนี่ยด้านท้ายเนี่ยเขาสามารถพับเก็บและแขวนนะพับแขวนไว้ได้นะจะเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระเนี่ยเยอะเลยนะครับใส่ได้ ตู้เย็นใส่ได้อะห้าหกคิวใส่ได้นะนะครับนี่ฮะพื้นก็สะอาดสะอ้านนะเพียงแต่ว่ามีร่องรอยหลังเบาะเนาะยังไม่ได้ ไม่ได้ดูแลรักษาความสะอาดเต็มร้อยอะนะถ้าถ้าถ้าดูจากลักษณะการใช้งานนะครับแต่ว่าโครงสร้าง body รถเสี่ยมสีสันตัวรถเนี่ยไม่มีโดนมาเลยนะครับอ่ะมาชมกันต่อนะด้านท้ายนะเราก็จะดูตั้งแต่ตัวของโคมไฟท้ายนะครับว่ามีร่องรอยการกรอบแตกไหมบางทีมันกรอบเนาะมันไม่ได้แตกนะแต่มันกรอบมันจะมีทำให้ตัว น้ำค้างเนี่ยเข้าไปในในโคมไฟได้นะครับก็จะทำให้ตัวโคมไฟเนี่ยเสียหายเบรกแล้วมองเห็นไฟไม่ชัดอะไรเงี้ยนะนะครับโคมไฟก็เป็นแท้เดิมนะครับนี่โคอิโตะนะ ต่อมาจุดสังเกตเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นตัวร่องรอยเม็ดอาร์คนะครับนี่ฮะตั้งแต่โคมไฟไล่ยันถึงหลังคาเลยนะ ต้องคมๆสวยๆอย่างนี้นะนี่ฮะตัวหู หูแขวนหลังฝากับฝาท้ายเนาะก็จะมีปั๊ม R ปั๊ม L ครบนะครับนี่ไล่เรียงมานะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ โคมไฟโคอิโตะแท้เดิมนะครับ จุดไปก็ไปดูตัวโช้คนะ มีร่องรอยการแตกซึมของตัวซีลหรือเปล่านะมีคราบน้ำมันไหลไหมมีรอยขูดขีดเป็นเส้นไหมแสดงว่ามันเริ่มมีฝุ่นเข้าไปนะเพราะพวกนี้เนี่ยเวลาถ้าเขามีรั่วซึมนะเขาจะรับน้ำหนักไม่ได้นะเพราะว่าฝาท้ายเนี่ยหนักสักเกือบสามร้อยโลนะเสาแค่ครึ่งนิ้วสองต้นนะครับถ้าไม่แข็งแรงเอาไม่อยู่นะครับ ด้านท้ายนะก็ติดม่านมาให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ฝาท้ายบุหนังมาให้อีกนะเก็บคืออยู่ภายในเนี่ยจะไม่เห็นโครงสร้างเป็นเหล็กเดิมเลยเพราะว่าถ้าสเปคเดิมเนี่ยมองเห็นจะเห็นตัวโครงสร้างเป็นเหล็กนะนะครับนี่ก็เก็บงานมาไม่เห็นเลยนะครับอ่ะมาที่ด้านท้ายกันต่อนะเช็คตัวโครงสร้างกันต่อนะครับเนี่ยฮะข้างกรนะตรงนี้เขาก็จะมีร่องรอยเม็ดอาร์คอยู่สองจุดนะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้อีกหกเม็ดนะครับจ้องเรียงอยู่อย่างนี้เนาะนี่ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ ว่ารถมันไม่เคยชนนะถ้าเคยชนคือชนเข้ามาหนักเนี่ยยังไงเขาต้องเคาะนะ เข้าอู่ทำสีเก็บงานอะไรเขาจะเคาะเสร็จปั๊บพวกร่องรอยเม็ดอาร์ครอยเม็ด spot เนี่ยมันจะหายหมดเลยนะครับมันจะเลือนจะจางจะมองไม่เห็นเลยนะนี่ฮะปิดแน่นๆหนึบๆอย่างที่ผมแจ้งไปนะถ้าโช้คมีการ รั่วซึมนะคดงอ มันจะปิดแล้วมันมันมันจะไม่ไม่สนิทนะครับมันจะกึบกึบต้องดันช่วยนะอ่ะ มาฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ดูด้านบนร่องรอยเม็ดอาร์คตั้งแต่ท้ายยันหน้าดูกระจกมีโลโก้ทุกบานนะครับโครงสร้าง นี่ เสียงใสๆอย่างนี้ปิ๊งๆเหลี่ยมสีสันตัวรถตรงเป็นแนวได้ช่องไฟนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะ นี่แม็กอัลลอยนะขอบสิบหก ทุกอันอ่าฝาฝาดุมล้อ ฝาดุมล้อมันหล่นหายไม่มีมาเดี๋ยวผมจัดการให้นะไม่ไม่ได้ปล่อยให้รถล้วนอย่างนี้นะก็จะครอบและสวยงามนะครับยางอย่างที่แจ้งไปนะเป็นยางปลายปียี่สิบสามนะได้เป็นอ่าไฟสโตนนะครับดอกยางเหลือหนาๆลึกๆนะยางขอบสิบหกใช้งานอีกยาวๆเลยนะครับยางอะไรอยู่ครบแม่ลงแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบให้ครบทุก ทุกอย่างนะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะฮะเนี่ย เสียงใสๆแบบนี้นะ ร่องรอยพวกนี้เนี่ยออกนะลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวขัดเก็บงานให้นะ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับนี่ฮะการใส่ใส่เขาเรียกอะไรกันลมเหรอเนาะน่าจะใช่นะยางกันลมนะครับก็ถอดออกแล้วนะครับ
การนี่เวลาเปิดดูโจนเสา
อ่ะ อ่าอ๋อ โอเค นี่ฮะตัวสติกเกอร์ แกะออกแล้วนะเดี๋ยวเก็บให้นะรู้อยู่แล้วนะว่ามาจากหน่วยงานไหนนะครับนะชัดเจนแน่นอนแล้วก็ประวัติอยู่ที่ศูนย์โตโยต้าแน่นอนนะครับอ่ะดูที่แผงประตูนะครับน็อตแผงประตู ด้านคนขับนะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะเหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะเนี่ยนะครับ รู้ยันที่มาที่ไปรู้ทุกอย่างนะครับ <laughs> อ่ะนี่ฮะตัว สติ๊กเกอร์เติมลมยางยังอยู่นะ ตรงนี้เนี่ยเป็นรอยด่างๆเนี่ยผมไม่ได้เก็บงานให้นะ เพราะว่าเวลาที่คนขับเขาจะลงรถนะเขาจะใช้มือเท้าอย่างนี้เนาะเพราะรถมันมันต้องแบบ ต้องกระโดดขึ้นน่ะนะฮะเวลาลงก็ต้องใช้มือเท้าแล้วก็จับลงอย่างนี้นะฮะโอเค แต่ว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนนี่ฮะร่องรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับอ่ะ เบาะคนขับพี่ นี่ฮะ มีเปื่อยตรงนี้นะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมเก็บงานให้เปลี่ยนให้ นะชัดเจนไหมชัดเจนนะโอเค อ่า ประตูนะครับกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เอามาดูเลขไมล์แล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์ปัจจุบันขออนุญาตนะ ไปพร้อมกันนี่เกียร์ออโต้เห็นยังเกียร์ออโต้นี่ฮะสติกเกอร์สพทก็อย่างนี้นะ ร็อกหลอนนะปีสิบเก้าได้ตัวนี่มาด้วยนะตัวกันลื่นไถลนะนี่ อ่ะ เลขไมล์ปัจจุบันครับลูกค้านะฮะหนึ่งแสน สองหมื่นแปดพันโล นะครับ ตัวระบบไฟขึ้นแล้วจะต้องดับทุกจุดทุกตัวเนาะไฟเครื่องไม่โชว์นะครับนี่ฮะอย่างที่แจ้งไปนะจอ Android ก็ให้มาแล้วนะครับจอกลางมีแล้วนะชุดลำโพงมีแล้วนะครับลูกค้า entertain ได้เลยนะเหลือล้างสปาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ของเหลวผมดูแลให้นะครับช่วงล่างผมเช็คให้ทุกอย่างอะไรที่มันหลวมมันปีมันแตกผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ อ่ะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดีกว่านะครับ ไปชมเครื่องกัน คงไม่ต้องบอกนะว่าว่าตัวเครื่อง ไม่ได้ทำความสะอาดแน่นอนนะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างเลยตัวเครื่องก็คงไม่ได้ทำนะแต่จะก็เป็นข้อดีนะลูกค้าเพราะว่าเราจะได้เห็นพร้อมกันนะครับว่าเอ่อมันมีการ รั่วซึมของคราบน้ำมันไหมนะ อ๋อ นี่อยู่ในตัวนี้ นี่อ่ะ น่าจะพอ <coughs> ให้ดูชัดๆนะ ฝาประเก็นเสื้อสูบนะครับไม่มีร่องรอยการรั่วซึมของน้ำมันนะครับ อ่า นี่ฮะหัวฉีดนะ หัวฉีด ร่องรอยมาร์ค คิว จี ตั้งสีเดิมอยู่ครบนะครับเครื่องไม่สั่นไม่กระตุกนะครับสายไฟท่อยางต่างๆไม่มีร่องรอยของหนูกัดแทะนะนี่ แห้งๆ clean ๆเดิมๆนะลูกค้าได้ไปใช้ยาวๆเลยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน นะ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยติดก๊าซนะ นี่แผ่นเพจนะครับ คมๆสวยๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีร่องรอยการการอ่าเคาะทุบนะ นี่ได้อย่างนี้เลยอ่ะ มา สรุปให้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาที่ไหนขนาดไหนนะสำหรับใครที่หาอยู่นะครับ รถตู้คอมมิวเตอร์นะ หน้าสั้นหลังคาสูงนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ เป็นรถหน่วยงานราชการแท้แน่นอนนะครับ เข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์โตโยต้าต่อเนื่องประจำไม่มีขาดนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะ ได้แม็กล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก มาทั้ง สี่ เส้น ยางปี ยี่สิบสาม นะครับ จอหน้านะ จอ Android เปลี่ยนให้แล้วพร้อมใส่ตัวกล้องถอยหลังให้นะครับ จอกลางพร้อมชุดเครื่องเสียงมีมาให้นะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังมิกกี้เมาส์ไม่มีหัวหมอนมีพนักเท้าแขนให้ทุกที่นั่ง พื้นปูมาให้ใหม่นะครับ เรียบร้อยนะ และอย่างที่แจ้งไปรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมเลยนะ คันนี้สนนราคาเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ใครหารถตู้สภาพสวยๆ ไว้ใช้งานนะครับ ทักหาตามช่องทางติดต่อได้ได้ได้เลยนะ หรือ request มาที่ผมดิ่งเพชรยนต์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกจะมาดูรถด้วยตัวเอง มาทดลองขับได้เลยนะที่เพชรยนต์นะครับ เราอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ เปิดทุกวันทำการไม่มีวันหยุดนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ โอเค ใครหาอยู่นะครับ อยากได้รถตู้ไปใช้งานนะครับ แวะดูที่เพชรยนต์เรานะ เพราะว่าเรามีรถหน่วยงานแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ออโต้ เบาะผ้าเดิม สิบห้า ที่นั่งนะครับสำหรับ ใช้คนเยอะๆเนาะใช้นั่งที่นั่งจำนวนเยอะๆนะครับ หรือจะว่าเป็นเบาะหนังมิกกี้เมาส์เนี่ยก็มีนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวรถตู้นะครับ All New ป้ายแดงก็มีบริการนะครับ แวะมาดูมาชมที่เพชรยนต์เราก่อนนะ เรามีให้ลูกค้าเลือกแน่นอนนะ ประมาณ สี่สิบ คันนะครับ โอเค ก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเพชรยนต์เรานะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ